สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิชาดนตรี เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ศัพท์สังคีตดนตรีไทย ศัพท์สังคีตดนตรีไทยมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ความหมายของศัพท์สังคีตดนตรีไทยนะคะ คือ ภาษาเฉพาะที่ใช้พูดกันในวงการดนตรีไทย ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าหมายถึงอะไร หรือให้ปฏิบัติอย่างไร คำแรกนะคะ คือคำว่า กรอ กรอ หมายถึงการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทระนาด ฆ้องวง ใช้สองมือตีสลับกันถี่ๆ เพื่อเป็นการรัวเสียงเดียว เพื่อทำให้เกิดเสียงที่มันยาวขึ้นนั่นเองนะคะ คำว่ากวาด กวาดหมายถึงเป็นวิธีการบรรเลงดนตรีประเภทเครื่องตี เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก โดยใช้หัวไม้ตีลากไปบนเครื่องดนตรีโดยเร็ว เพื่อให้เกิดเสียงที่ต่อเนื่องกัน ขับ หมายถึง เป็นการเปล่งเสียงร้อง ด้วยทำนองที่มีความยาวไม่แน่นอน เช่น ขับเสภา ขับกล่อม นะคะ ต่อไปคำว่าครวญ ครวญหมายถึงวิธีการร้องที่มีการสอดแทรกเสียงเอื้อนยาวนะคะ ให้เฉพาะเพลงที่มีอารมณ์โศกเศร้า เราจะใช้ในเพลงที่มีอารมณ์โศกเศร้า จะใช้คำว่าครวญนะคะ คลอ คลอก็จะเป็นการบรรเลงดนตรีไปพร้อมกับการร้องเพลง เดี่ยว ความหมายของคำว่าเดี่ยวก็คือการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนองอย่างเดียวนะคะ เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้มนะคะ ซออู้ ซอด้วง ฆ้องวง หรือการแสดงความสามารถของนักดนตรี ตับ ตับก็คือการนำเพลงชนิดเดียวกัน ทำนองคล้ายกัน หลายๆเพลง มาร้องหรือบรรเลงต่อกัน เช่น ลาวคำหอม ลาวดวงเดือน เถา เถาคือเพลงชนิดเดียวกันนะคะ แต่ มีจังหวะลดหลั่นกันไปไม่น้อยกว่า3ชั้น แล้วก็นำมาบรรเลงติดต่อกัน ทอด ทอดคือการผ่อนจังหวะให้ช้าลง โดยมากนะคะ เราจะบรรเลงก่อนที่จะจบเพลง ซึ่งนักดนตรีอาจจะพูดคำว่าทอด ถ้านักดนตรีพูดว่าทอด แสดงว่า ให้ค่อยๆนะคะ ทอดลงให้จบเพลงนะคะ ค่อยๆบรรเลงให้ช้าลงนั่นเอง คำว่าเอื้อนนะคะ เอื้อนนะคะ ถ้าในการขับร้องเนี่ย เราจะหมายถึงการร้องทำนอง โดยใช้เสียงเปล่าของเราเนี่ย เอื้อนเป็นทำนองออกไปนะคะ แต่ถ้าเป็นการบรรเลงเนี่ย มันคือการทำเสียงให้ต่อกันนะคะ โดยอาจจะเป็นเสียงสูงไปหาเสียงต่ำ หรือเป็นเสียงต่ำไปหาเสียงสูงก็ได้นะคะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าศัพท์สังคีตมีอะไรบ้าง ลองมาทำแบบทดสอบกันค่ะ ข้อที่1นะคะ คุณครูถามว่าการเปล่งเสียงร้องด้วยทำนองที่มีความยาวไม่แน่นอน เราเรียกศัพท์สังคีตว่าอะไรคะ เราเรียกว่าขับนะคะ ข้อที่2 การเอื้อนเสียงในทำนองที่โศกเศร้า เราเรียกว่า ครวญค่ะ ข้อที่3 การนำเพลงชนิดเดียวกันมาบรรเลงรวมกัน เราเรียกว่า อะไรคะ เรียกว่าตับค่ะ ข้อที่4 การผ่อนจังหวะให้ช้าลง ให้ช้าลงนะคะ ก็คือใกล้จะจบเพลงนั่นเอง เราเรียกว่า ทอดค่ะ และข้อสุดท้าย การรัวเสียงให้ยาวขึ้น เราเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่ากรอค่ะ นักเรียนก็รู้จักศัพท์สังคีตดนตรีไทยแล้วนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ